กับผมร้อยตำรวจโทสมหมายทับทองตำแหน่งผู้กำกับหมวดหมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามสี่หนึ่งครับ
แสดงความเคารพ ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ตรงหน้าระวัง ปัทยา กด จับอก อึบ กับผมร้อยตำรวจเอกวิศักดิ์อยู่บุญสนิทตำแหน่งรองผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามสี่ นำกำลังพลกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามสี่และกำลังพลกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามห้ามาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมคำสั่งโอวาทและรับมอบสิ่งของบำรุงขวัญยอดกำลังพลสามนายครับ
เชิญ
เรียบ เอา ตามระเบียบ ครับ
ท่านรองผู้บังคับการ ท่านผู้กำกับการ รองผู้กำกับและเพื่อน ข้าราชการตำรวจ ตระเวนชายแดนกองการที่ยี่สิบสาม ที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็ขอบคุณที่ ได้สละเวลามารอรับการตรวจเยี่ยมนะครับ กองกำลังที่ปฏิบัติภารกิจ นะครับ นะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ในการทำงานเพราะแต่ละพื้นที่ปัญหาการทำงานของเราก็แตกต่างกันภารกิจหลัก ก็แตกต่างกันนะครับ จริงๆแล้วหลักภารกิจเราเนี่ย นะครับของตำรวจตระเวนชายแดนก็คือเสริมที่มันกระทบต่อความมั่นคง อย่างเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้กำกับท่านรองผู้การได้ไปให้ดูหน้าแนวที่อยู่ริมแม่น้ำโขง ติดกับสปป.ลาวตรงข้ามแขวงสวรรณเขต รับทราบว่าปัญหาก็คือยาเสพติด ที่ลักลอบนำเข้ามาขึ้นฝั่ง แล้วก็ส่งต่อยังพื้นที่ตอนใน นะครับ นี้จับกุมได้ก็เยอะนะครับแต่ปัญหาเนี่ย มันจะขึ้นได้ตลอดแนวนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ กำลังคนของเราเท่าที่มีก็พยายามทำเต็มที่ตามที่รับฟังที่ท่านผู้กำกับก็ กับผู้บัญชาที่ของเราที่ได้รายงานมาก็ฝากนะครับก็ขอขอบคุณพวกเราที่ได้ทุ่มเท กำลังในการปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับคนที่จ้องจะทำผิดมันก็พยายามหาโอกาสที่เจ้าหน้าที่พลั้งเผลอ นะครับ ในห้วงกำลังที่เรา ไม่พอเพียงนะครับหาโอกาสที่จะ ช่องทางที่จะนำเล็ดลอดเข้ามานะครับ ความพยายามของคนทำผิด ก็พยายามหาโอกาสที่มันแล้วแคล้วคลาดจากเจ้าหน้าที่ เราเองเจ้าหน้าที่ก็พยายามจ้องที่จะจับ เพื่อจำกัดไม่ให้มีการแพร่ระบาดอันนี้ก็เป็นหน้าที่อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้พวกเราตระหนัก นะครับตามอุดมคติตำรวจนะครับ นะครับ ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ คนร้ายทำผิดหลบหนี ไปได้ก็หนีไปมีโอกาสค่อยจับใหม่ บางครั้งต้องคำนึงถึง สมรรถภาพของเราบางคนอายุมากก็อย่าไปฝืนเคยมีไล่จับคนร้ายคนร้ายกระโดดลงน้ำกระโดดตามคนร้ายขึ้นฝั่งได้แต่ตำรวจจมน้ำตายก็มี อันนี้ก็พยายามนะครับ พูดไม่ให้เราท้อหรือเสียกำลังใจแต่ให้เราตระหนักนะครับอุดมคติตำรวจท่องอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ในเรื่องเหล่านี้ อีกเรื่องหนึ่งก็อย่าไปกระทำผิดซะเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดเนี่ย มันล่อแหลมตัวอามิสสินจ้างจากผู้ประกอบการ นะครับโดยเฉพาะที่ทำรายใหญ่เนี่ยมีค่าตอบแทนสูงเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งสี่ห้าคน หันซ้ายหันขวาไม่มีใครเอา เงินเอาทองมาแลกเพื่อไม่ให้พ้นเพื่อให้พ้นจากการจับกุม ถ้าเราจิตใจเราไม่มั่นคง อาจจะแกว่งแล้วก็เสีย นะครับมีเสียจิตที่อาจจะทำผิดซะเองเพราะฉะนั้นฝากในเรื่องเหล่านี้ นะครับในขณะเดียวกันก็ฝากผู้บัญชาช่วยกำชับดูแลเน้นย้ำด้วยนะครับแล้วการเป็นอยู่ในการไปยุ่งเกี่ยว ระดับการเสพก็อย่าให้มี นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายรู้อยู่แล้ว นะครับ ถ้ากระทำ มีโทษทางอาญาและก็โทษทางวินัยขั้นร้ายแรงเพราะฉะนั้นฝากไว้ นะครับ ฝาก ในส่วนของพวกเราที่ทำงานนะครับท่านใดมีปัญหาในเรื่องใด ไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำงานนะครับขอให้หารือเพื่อนข้างเคียงคู่บัดดี้ นะครับแล้วก็หารือผู้บัญชาตามระดับชั้น นะครับปัญหาทุกปัญหามีทางแก้มีทางออก นะครับ อย่าไปคิดคนเดียวตัดสินใจคนเดียวนะครับ ไม่ว่าปัญหาการเป็นอยู่นะครับ อาชีพ ฐานะทางส่วนตัว หรือการทำงานที่ผู้บัญชาสั่งการ ทำได้ไม่ได้ไงนะครับก็หารือสอบถามพูดคุยแล้วก็อยากฝากฝ่ายผู้บัญชาเนี่ย พยายามเปิดพื้นที่ให้ พร้อมรอรับการหารือของผู้ใต้บัญชาด้วย นะครับเราต้องพูดคุยกัน นะครับงานเนี่ยมันสามารถแอพพลายได้นะครับ ขอฝากไว้สำหรับภารกิจทุกภารกิจขอให้ตั้งใจทำ นะครับในส่วนผมเอง ท่านมีปัญหาใดที่ไม่สามารถแก้ไขได้ระดับล่าง ระดับหมวดระดับกองกับระดับกองบังคับการก็หารือได้ถึงกองบัญชาการ นะครับผมพร้อมที่จะรับฟังปัญหาของทุกท่านในการทำงานร่วมกัน ทุกคนในกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย มีความหมายมีค่ามีความสำคัญเท่ากันหมด เพราะทุกคนมีคุณค่าในตัวเองตามบทบาทหน้าที่ภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ผู้บัญชาการก็สถานภาพหนึ่งภารกิจระดับหนึ่ง นะครับผู้บังคับการก็ส่วนหนึ่ง มันมีมันมี section ลดหลั่นกันมาแต่ทุกๆลำดับชั้น ทุกๆตำแหน่งมีความสำคัญเหมือนกันหมด นะครับไม่มีความแตกต่าง เราอย่ามองว่าเออพลตำรวจโท เราแค่ จ่าดาบสิบตรีสิบโท ไม่ได้ต่างกันหรอกครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตระหนักในความสำคัญของตัวเองและผมให้ความสำคัญกับทุกคนนะครับไม่มีการแบ่งแยก นะครับก็ขอขอบคุณที่เราสละ นะครับในการทำงานนะครับก็ขอให้ ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
ขอเรียนถามท่านนะครับ นโยบายในการสกัดกั้นยาเสพติดครับผม
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและครับพี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ผมพลตำรวจโทนิตินัยหลังยานายผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ได้มาตรวจเยี่ยม การปฏิบัติของกองการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม นะครับ มุกดาหารนะครับริมแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งมารับฟัง แนวทางการปฏิบัติของกองกำลังในพื้นที่นะครับซึ่งปฏิบัติงานร่วมกัน ปัญหาที่ได้สอบถามในหน่วยพื้นที่ก็คือ ปัญหาบริเวณนี้เป็นมันเป็นปัญหาการลักลอบนำเข้ายาเสพติดนะครับจาก ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมายัง ประเทศไทยเรานะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาหลักนะครับซึ่งกองกำลัง ทั้งตำรวจภูธรตำรวจตระเวนชายแดนและกองกำลังทหารร่วมมือกันสกัดกั้นจับกุมได้รายสำคัญนะครับ ที่ผ่านมาในงบประมาณปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ ยาบ้าเนี่ยสิบล้านกว่าเม็ดนะครับผู้หาก็ได้เกือบร้อยรายนะครับจากการสอบถามแล้วเนี่ย พยายามใช้กองกำลังเนี่ยนะครับหาข่าวและก็สกัดกั้นนะครับ และก็ประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าก็ยังมีการเล็ดลอดเข้ามานะครับ ปัญหาที่สองก็คือการลักลอบนำยานพาหนะประเภทรถยนต์รถจักรยานยนต์จากประเทศไทยส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่สกัด จับได้สามสิบกว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ให้นโยบายไว้แล้วนะครับว่าปัญหายาเสพติดนะครับเป็นปัญหาที่ไม่มีแหล่งผลิตในประเทศไทย แต่ผลิตจาก ประเทศเพื่อนบ้านชนกลุ่มน้อยแล้วก็ลักลอบนำเข้ามา อย่างไรก็แล้วแต่ก็ได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ว่าให้สกัดกั้นเป็นนโยบายหลักของตำรวจตระเวนชายแดนด้วยนะครับในการสกัดกั้นเป็นแผนงานรักษาความมั่นคงในชายแดนซึ่งยาเสพติดก็เป็นผลกระทบด้านความมั่นคงอย่างหนึ่งนะครับที่ให้นโยบายไว้ครับ